ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ที่จะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าทางที่เลือกยังไม่ชัดเจนหรือเป้าหมายยังไกลออกไป อย่ากังวล ทุกก้าวที่คุณทำในวันนี้ คือก้าวสำคัญที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ
บทที่ สิบ ความสม่ำเสมอคือหัวใจของความสำเร็จ เมื่อความพยายามธรรมดาถูกทำซ้ำในทุกวัน มีคนมากมายเริ่มต้นสิ่งใหม่ ด้วยแรงบันดาลใจอันแรงกล้าพวกเขาตื่นเช้ามาด้วยความมุ่งมั่นหัวใจเต็มไปด้วยความฝันและความหวังแต่ไม่นานความเหนื่อยล้าความสงสัย และความท้อแท้ก็ค่อยๆแทรกตัวเข้ามาแรงบันดาลใจจางหายความฝัน จึงค่อยๆหยุดลงโดยไม่มีเสียงเตือนใด สาเหตุที่ความสำเร็จเป็นของคนส่วนน้อย ไม่ใช่เพราะพวกเขาฉลาดกว่าหรือเก่งกว่าแต่เพราะพวกเขาสม่ำเสมอมากกว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริง ไม่ใช่คนที่ทำได้ดีวันหนึ่งแล้ว หายไปหลายวันแต่คือคนที่ทำในระดับธรรมดาแต่ทำในทุกวัน เราทุกคนต่างเคยตั้งเป้าหมายเราเคยอยากเขียนหนังสืออ่านให้จบสักเล่มเรียนรู้ภาษาใหม่ ออกกำลังกาย หรือเก็บเงินซื้อของบางอย่างที่อยากได้แต่เป้าหมายเหล่านั้น จะไม่มีวันสำเร็จเลยหากเราไม่สร้างนิสัยของความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้น ความสม่ำเสมอคือพฤติกรรมเล็กน้อยที่เกิดขึ้นซ้ำๆในทุกวันแม้ในวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีแรงแม้ ในวันที่เราท้อใจแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็นแม้ในวันที่ผลลัพธ์ยังไม่เกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวแต่มือของเรายังเขียนหัวใจของเรายังฝึกและร่างกายของเรายังเดินหน้าต่อไป สิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การพยายามให้ถึงขีดสุดแต่คือการพยายามแบบไม่หยุดแม้เป็นแค่ก้าวเล็กๆแต่ก็ต้องเป็นก้าวที่ไม่ขาดหาย นักเขียนบางคนไม่ได้เขียนบทที่ดีที่สุดในครั้งแรกเขาเขียนวันและหน้าวันและหน้าสะสมไปเรื่อยๆจนกระดาษว่างเปล่ากลายเป็นเต้นต้านที่สมบูรณ์นักดนตรีที่เก่งที่สุดไม่ได้ฝึกเพลงที่ยากที่สุดในวันเดียวแต่เขาเล่นคอร์ดเดิมซ้ำไปซ้ำมาจนเสียงนั้นกลายเป็นธรรมชาตินักวิ่งมาราธอนไม่ได้เริ่มจากระยะไกลที่สุดเขาเริ่มจากการวิ่งรอบบ้านแล้วจึงเพิ่มระยะขึ้นทีละนิด การเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ไม่สำคัญเท่าการทำอย่างต่อเนื่องคนที่ทำสิ่งเล็กๆได้ทุกวันจะก้าวหน้าไกลกว่าคนที่ทำสิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวแล้วไม่เคยทำอีก แม้แรงบันดาลใจจะจุดไฟให้เราเริ่มต้นแต่เชื้อไฟที่จะทำให้มันไม่ดับคือความสม่ำเสมอ การใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีคุณภาพไม่ได้แปลว่า เราต้องทำอะไร ให้สำเร็จยิ่งใหญ่ ในทุกวันแต่อาจหมายถึงการทำสิ่งเดิม ด้วยใจเดิมรักษาความตั้งใจแรกไว้แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม เมื่อเราสร้างความสม่ำเสมอขึ้นในชีวิตมันจะกลายเป็นรากฐานของความมั่นคงไม่ว่าจะในเรื่องการงานการเรียนความสัมพันธ์หรือแม้แต่สุขภาพทุกอย่างต่างต้องการการดูแลซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีความสัมพันธ์ใดเติบโตจากการทุ่มสุดตัวเพียงครั้งเดียวแล้วละเลยไปในเวลาต่อมาเช่นเดียวกันกับเป้าหมายในชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันเลย เราต้องเรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งเล็กน้อยที่เราทำในแต่ละวัน เพราะสิ่งเล็กน้อยที่ถูกทำซ้ำเรื่อยไปนั่นเองคือสิ่งยิ่งใหญ่ที่รออยู่ในอนาคต คนที่ออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที จะมีสุขภาพดีกว่าคนที่ออกกำลังกาย หก ชั่วโมงเพียงเดือนและหนึ่งครั้งคนที่อ่านหนังสือวันละสิบหน้าจะอ่านได้สิบเล่มในหนึ่งปีขณะที่คนที่อ่านเพียงเมื่อว่างอาจยังคงอยู่ที่เล่มแรก โดยไม่รู้ตัว ความสม่ำเสมออาจไม่ใช่สิ่งที่น่าตื่นเต้นแต่มันมั่นคงมันเงียบแต่มีกำลังมันไม่เร้าใจแต่ยั่งยืน เพราะความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเร็วแต่เป็นเรื่องของความต่อเนื่อง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในหนึ่งปีที่เราได้ทำสิ่งเล็กน้อยอย่างต่อเนื่อง เราจะพบว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราไปอย่างไม่น่าเชื่อและเมื่อถึงจุดนั้น เราจะรู้ว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเริ่มต้นด้วยความฝันแต่คือการยืนหยัดอยู่กับความตั้งใจแรกในทุกวันย้ำอีกครั้ง ต้องยืนหยัดอยู่กับความตั้งใจแรก เรื่องราวของคนธรรมดาที่ไม่เคยหยุดเดิน มีชายคนหนึ่งชื่อว่า กล้า เขาไม่ได้มีพรสวรรค์พิเศษ ไม่ได้จบจากสถาบันชั้นนำ และไม่ได้มีพื้นฐานทางบ้านที่พร้อมอะไรนักชีวิตของกล้าเหมือนคนธรรมดาหลายคนที่เคยพยายามอะไรบางอย่างแล้วล้มเหลวแล้ว ก็ค่อยๆสูญเสียความมั่นใจในตนเองไปทีละน้อย แต่ในช่วงชีวิตที่ดูเหมือนจะซ้ำซากเขากลับค้นพบสิ่งหนึ่ง โดยบังเอิญนั่นคือ ความสม่ำเสมอ กล้าเริ่มต้นจากสิ่งเล็กมากคือการตื่นนอนให้ตรงเวลาเขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่หกโมงเช้าทุกวัน ทั้งที่ไม่มีอะไร ต้องรีบไปทำในช่วงนั้นเขาตื่นขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟัน และนั่งเงียบๆอยู่กับตนเองสักสิบห้านาที เพียงแค่นั้นไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ แต่เขาทำแบบนั้นทุกวันวันแล้ววันเล่า จากนั้นเขาเริ่มเพิ่มกิจกรรมอีกอย่างคืออ่านหนังสือวันละสิบหน้าหนังสือเล่มแรกที่เขาอ่านเป็นเรื่องเกี่ยวกับนิสัย และการเปลี่ยนแปลงตนเองเขาไม่ได้อ่านเร็วแต่เขาอ่านทุกวันเมื่อครบหนึ่งเดือนเขาอ่านจบไปหนึ่งเล่มเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ความรู้สึกภูมิใจเล็กน้อยนั้นกลับกลายเป็นแรงขับที่สำคัญ เขาเริ่มจดบันทึกสิ่ง ที่เรียนรู้ไว้ทุกวันแม้จะสั้นเพียงไม่กี่บรรทัด เขาก็จดเขาไม่ปล่อยให้วันไหนผ่านไปโดยที่ไม่มีการเรียนรู้เลย เมื่อถึงเดือนที่สามเขาเริ่มวางเป้าหมายระยะสั้นอย่างการออกกำลังกายวันละ ยี่สิบ นาทีการลดของหวานการเก็บเงินไว้วันละ ยี่สิบ บาทเขาเริ่มเปลี่ยนชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะสิ่งที่เขาทำเป็นเพียงการลงมือทำในสิ่งเดิม ซ้ำไปในทุกวัน เวลาผ่านไปหนึ่งปีกล้าคนเดิมที่เคยไม่มีความเชื่อในตนเองกลับกลายเป็นคนที่มั่นใจขึ้นแข็งแรงขึ้นมีความรู้เพิ่มขึ้นและมีเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าเดิมหลายเท่าเขาไม่ได้ทำอะไรหวือหวาไม่ได้ประสบความสำเร็จชั่วข้ามคืนแต่ชีวิตของเขาค่อยๆก่อร่างขึ้นจากอิฐเล็กๆที่วางต่อกันวันละก้อน เรื่องของกล้าอาจฟังดูเรียบง่ายเกินไปสำหรับใครบางคนแต่หากเรามองให้ลึกลงไปเราจะเห็นว่าเบื้องหลัง ความเรียบง่ายนั้นคือพลังที่มั่นคงและยิ่งใหญ่ นั่นคือพลังของความสม่ำเสมอ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งพิมพ์เธอเป็นนักเปียโนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์โดดเด่น ตั้งแต่เด็กแต่เธอหลงใหลในเสียงดนตรีอย่างลึกซึ้งขณะที่เพื่อนบางคนสามารถเล่นบทเพลงที่ซับซ้อนในเวลาไม่นานพิมพ์กลับต้องใช้เวลานานกว่านั้นหลายเท่าเธอไม่ได้รู้สึกอิจฉาไม่ได้รู้สึกท้อถอยเธอเพียงแค่ นั่งหน้าคีย์เปียโนทุกวันทุกวันเธอฝึกเพลงเดียวกันจนกระทั่งนิ้วมือจำได้ โดยไม่ต้องดูโน้ตเธอฝึกส่วนที่ยากที่สุดซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกล้ามเนื้อจำได้เอง เมื่อเวลาผ่านไปพิมพ์กลายเป็นนักเปียโนที่แม่นยำ และมีความลึกซึ้งในอารมณ์ดนตรีจนในที่สุดเธอก็ได้รับคัดเลือกเป็นนักดนตรีในวงออเคสตราใหญ่ระดับประเทศไม่ใช่เพราะเธอเก่งกว่าใครในวันแรกแต่เพราะเธอไม่เคยหยุดฝึกในทุกวันความสามารถที่คนอื่นเห็นว่าพิเศษนั้นแท้จริงแล้วถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากการกระทำธรรมดาที่ถูกทำซ้ำซากโดยไม่ขาดหาย ในโลกที่ทุกคนต่างแสวงหาความรวดเร็วการประสบความสำเร็จ ในเวลาอันสั้นการเติบโตแบบทางลัดคนที่เดินไปอย่างช้าๆแต่ไม่เคยหยุดกลับเป็นคนที่ไปไกลกว่าใครทั้งหมด เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จไม่ได้วัดจากความเร็วที่เราเริ่มแต่จากระยะทางที่เรายืนหยัดเดินมาได้ไกลแค่ไหน หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตนเองช้าไปอ่อนแอเกินไปหรือไม่เก่งเท่าคนอื่นขอเพียงอย่าหยุดขอเพียงทำในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าขอเพียงให้คุณยังคงรักษาเปลวไฟนั้นไว้แม้มันจะริบหรี่เพียงใดขอเพียงอย่าปล่อยให้มันดับไปเพราะสุดท้ายสิ่งที่ยิ่งใหญ่ล้วนเริ่มจากการไม่ยอมแพ้ในสิ่งเล็ก อีกหนึ่งตัวอย่างที่โลกไม่เคยลืมคือเรื่องราวของโคบี ไบรอัน นักบาสเกตบอลผู้ล่วงลับที่เป็นตำนานของวงการ เอ็น บี เอ ความสามารถของเขาไม่ใช่เพียงเรื่องของพรสวรรค์เท่านั้นแต่เกิดจากความพยายามที่สม่ำเสมออย่างน่าทึ่ง โคบีมีนิสัยที่แตกต่างจากนักกีฬาทั่วไปเขามักไปถึงสนามฝึกซ้อม ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างบางครั้งตีสี่เขาก็เริ่มวอร์มร่างกายแล้วเขาฝึกซ้อมอย่างหนักซ้ำแล้วซ้ำอีกในแต่ละท่าแต่ละช็อตเขาเชื่อว่าถ้าฝึกซ้ำในสิ่งเดียวกันมากพอจนกลายเป็นธรรมชาติความผิดพลาดจะลดลงและความมั่นใจจะเพิ่มขึ้น เขาเคยพูดไว้ว่าถ้าฉันฝึกซ้อมวันละสองครั้งแต่คุณฝึกวันละครั้งและเราทำอย่างนั้นต่อเนื่องเป็นปีคุณไม่มีทางไล่ฉันทันหรอก สิ่งที่เขากล่าวไว้ไม่ได้เป็นเพียงคำโอ้อวดแต่สะท้อนความเข้าใจลึกซึ้งในพลังของความสม่ำเสมอเขาไม่เคยข้ามการฝึกไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันหยุดวันฝนตกหรือวันที่เขารู้สึกเหนื่อยเขาเลือกที่จะทำในสิ่งเดิมๆนั้นอีกครั้งและอีกครั้ง แม้แต่ในยามบาดเจ็บเขายังคงรักษาวินัยเดิมของตนด้วยการดูวิดีโอเกม เพื่อศึกษาจังหวะของฝ่ายตรงข้ามวางแผนการเล่นจดบันทึก และฝึกกับทีมในแบบที่ตนเองทำได้เขาไม่ปล่อยให้วันใดผ่านไปโดยไร้การเติบโต เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่รางวัลที่มอบให้กับคนที่มีพรสวรรค์ที่สุด แต่เป็นรางวัลที่ตอบแทนคนที่ไม่เคยหยุดเดิน หรือแม้แต่นาโอมิโอซากะ นักเทนนิสหญิงจากญี่ปุ่น ผู้ที่โด่งดังในวงการกีฬาโลกเธอเคยพูดว่าเธอไม่ได้รู้สึกว่าตนเองเก่งเป็นพิเศษ แต่เธอเพียงแค่ไม่ยอมแพ้เธอฝึกซ้อมอย่างมีวินัยทำซ้ำทุกวันแม้ในวันที่จิตใจไม่พร้อมที่สุด เธอยืนอยู่บนเวทีแกรนด์สแลมไม่ใช่เพราะเธอมีโชคช่วยแต่เพราะเธอไม่เคยหยุดฝึกตน ไม่เคยหยุดเรียนรู้ และไม่เคยหยุดเชื่อว่าความสม่ำเสมอจะนำพาเธอไปไกล ตัวอย่างจากนักกีฬาเหล่านี้สะท้อนชัดเจนว่าความสามารถที่ผู้คนยกย่องไม่ได้เกิดจากการโชคดีหรือพรสวรรค์ที่ถูกมอบให้มาแต่แรก แต่เกิดจากการตัดสินใจที่จะทำซ้ำอย่างมีวินัยทุกวัน โดยไม่อ้างข้อแม้ ถ้าคุณอยากเดินทางไกลขอเพียงแค่ก้าวให้มั่น ในแต่ละวันก้าวที่เล็กก้าวที่ดูไม่สำคัญ แต่เมื่อรวมกันแล้ว จะกลายเป็นทางที่พาคุณไปถึงจุดหมายที่ไม่มีใครคาดคิด จงซื่อสัตย์กับตนเองในสิ่งเล็กจงรักษาเปลวไฟในหัวใจไว้ ในทุกวัน เพราะความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลลัพธ์ของความสม่ำเสมอที่ไม่เคยหลุดหาย